J S V, J S V, J S V is a wonderful world. J S V, J S V, J S V on a colorful day.
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่สอง โดยครูวชิราจรัสสิงห์ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ เมื่อวานนี้ครูแดงทิ้งท้ายไว้ให้เด็กมีภาระงานนะคะ ได้ทำเสร็จหรือยัง ถ่ายให้ให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายให้ครูประจำชั้นหรือยังคะ พร้อมไหมคะวันนี้สำหรับการเรียนครั้งนี้นะคะ เมื่อคราวที่แล้วเราขึ้นในเรื่องหัวข้อบทร้องเล่นไปนะคะ ครั้งนี้เราจะขึ้นเรื่องหัวข้อเรื่อง บทสักวาค่ะ นักเรียนมาทำความรู้จักกันกับบทสักวานะคะ สักวานะคะ สักวาหนึ่งบทจะมีแปดวรรคด้วยกันนะคะ จำนวนคำในแต่ละวรรคมี เจ็ดถึงเก้า คำ คำสุดท้ายจบด้วยคำว่าเอ่ย คำแรกขึ้นต้นด้วยคำว่าสักวา นะคะ สิ่งสำคัญของสักวานะคะ จะมีอยู่สี่องค์ประกอบด้วยกันนะคะ วรรคหนึ่ง หนึ่งบทมีแปดวรรคนะคะ และแต่ละวรรคก็จะมี เจ็ดถึงแปดถึงเก้าคำนะคะ แล้วก็ คำแรกก็จะขึ้นต้นด้วยคำว่าสักวาแล้วลงท้ายด้วยเอ่ยนะคะ ต่อคราวนี้เรามาจะมาทำความรู้จักนะคะ เด็กๆน่าจะ ได้ มาดูบทสักวานะคะ เป็นทำนองเสนาะ ด้วยกันนะคะ ทีละวรรคนะคะ สักวาบทที่หนึ่ง นะคะ สักวาบทที่หนึ่ง คุณครูแดงจะอ่านแล้วให้นักเรียนลองอ่านตามนะคะ รอบหนึ่งก่อนนะคะ สักวาหวานอื่นมีหมื่นแสน ไม่เหมือนแม้นพจมานที่หวานหอม กลิ่นประเทียบเปรียบดวงพวงพยอม อาจจะน้อมจิตโน้มด้วยโลมลม แม้นล้อลามย้ามหยาบไม่ปราบปลื้ม ดังดูดดื่มบรเพชรต้องเข็ดขม ผู้ดีไพ่ไม่ประกอบชอบอารมณ์ ใครฟังลมเมินหน้าละอาเอ่ย เป็นบทของ บทประพันธ์ของพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงบดินทรไพศาลโสภณนะคะ อีกรอบนึงนะคะ เด็กๆน่าจะเคยได้ ได้ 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 ได้ท่องมาบ้างแล้วนะคะ สักวาหวานอื่นมีหมื่นแสน ไม่เหมือนแม้นพจมานที่หวานหอม กลิ่นประเทียบเปรียบดวงพวงพยอม อาจจะน้อมจิตโน้มด้วยลมลม แม้ล้อลามย้ามหยาบไม่ปราบปลื้ม ดังดูด ดังดูดดื่มบรเพชรต้องเข็ดขม ผู้ดีไพ่ไม่ประกอบชอบอารมณ์ ใครฟังลมเมินหน้าละอาเอ่ย นะคะ อันนี้เป็นบทสักวานะคะ ที่เด็กๆจะรู้จักนะคะ แล้วลองมาดูความหมายนะคะ ของ ของบทนะคะ บทสักวาบทนี้เปรียบเทียบคำพูดที่ไพเราะอ่อนหวานกับกลิ่นดอกไม้ที่หอมนะคะ เป็นที่พอใจจนอาจโน้มใจให้ผู้ฟังทำตามได้ง่าย ตรงข้ามกับคำพูดที่ไม่สุภาพหยาบคาย ไม่ให้เกียรติผู้ฟัง ย่อมทำให้ผู้ฟังไม่พอใจ เกิดความเบื่อหน่ายรำคาญไม่อยากพูดด้วยนะคะ บทสักวานี้นะคะ คราวนี้คำศัพท์ คำศัพท์ในบทสักวานะคะ คำศัพท์น่ารู้ คำศัพท์แรกเลยก็คือคำว่าบรเพชร บรเพชรก็คือชื่อพืชชนิดหนึ่งมีรสขมใช้ทำยาได้ ประเทียบก็หมายถึงเทียบนะคะ พจมานก็คือคำพูด พยอม ชื่อไม้ต้น ชื่อไม้ต้นขนาดใหญ่ มีดอกสีขาว กลิ่นหอม ละอา แปลว่าเบื่อหน่ายนะคะ ลมในที่นี้คือลมปาก หมายถึงคำพูดที่จูงใจให้เห็นคล้อยตามนะคะ เรามาดูต่อไปนะคะ บทนี้นะคะจะมีภาระงาน ที่ครูแดงจะให้เด็กๆได้ทำนะคะ แล้วเดี๋ยว เอ่อ เด็กๆเอาสมุด แบบฝึกหัดนะคะ หนังสือแบบฝึกหัดขึ้นมาเลยนะคะ แบบฝึกหัดเปิดไปที่หน้า สองร้อยห้าสิบห้า แบบฝึกหัดเปิดไปที่หน้า สองร้อยห้าสิบห้า พร้อมไหมคะ หน้า สองร้อยห้าสิบห้า นะคะ ข้อหกใหญ่ นะคะ ข้อหกใหญ่นะคะ ฟังครูแดงนะคะ ฟังโจทย์นะ ครูแดงลองอ่านให้ฟังนะคะ ให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกลงในดาวหน้าคำตอบที่ถูกต้อง ครูแดงจะอ่านให้เด็กฟังก่อนนะคะ หนึ่งรอบนะคะ แล้วก็แล้วเดี๋ยวเด็กๆเขาทำ ครูแดงจะทิ้งเวลาไว้ให้ หนึ่ง ความหวานของสิ่งต่างๆ ย่อมไม่เท่ากับความหวานของสิ่งใด สอง ข้อสองนะคะ ความหวานค่ะ ความหวานดังกล่าวเปรียบได้กับกลิ่นหอมของอะไร ข้อสาม คำพูดใดที่ไม่น่าชื่นชม คำพูดใดที่ไม่น่าชื่นชม ข้อสี่ ผู้ใดที่ไม่ชอบคำพูดในคำตอบข้อสาม ข้อห้า บรเพชรมีรสอย่างไร ข้อหก บทสักวานี้ให้ความสำคัญของสิ่งใด นะคะ ครูแดงจะทิ้งเวลาให้เด็กๆแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวมาเฉลยกัน นะคะ วันนี้เราเรียนเรื่องบทสักวาไปนะคะ บทเดียวนะคะ เรื่องของสักวาหวานอื่นมีหมื่นแสนนะคะ แล้วก็ให้เด็กๆได้ทำแบบฝึกหัดหน้า สองร้อยห้าสิบห้า ครูแดงจะให้เวลานะคะ เด็กๆเขียนเครื่องหมายถูก ลงไปนะคะ ว่าเด็กๆจะเอาคำตอบข้อไหนนะคะ ก็เลือกเอา แล้วเดี๋ยวเรามาเฉลยพร้อมกันนะคะ ว่าเด็กๆได้ทำถูกไหม เรามาเฉลยกันเลยนะคะเด็กๆ โจทย์ข้อหนึ่งเขาบอกว่า ความหวานของสิ่งต่างๆย่อมไม่เท่ากับความหวานของสิ่งใด คำตอบแรก คำพูดที่ไพเราะ คำตอบที่สอง คำพูดที่จริงจัง คำตอบที่สาม น้ำผึ้งหรือน้ำตาล ความหวานของสิ่งต่างๆย่อมไม่เท่ากับความหวานของสิ่งใด นะคะ ข้อนี้ตอบ คำพูดที่ ไพเราะนะคะ ข้อสอง ความหวานดังกล่าวเปรียบได้กับกลิ่นหอมของอะไร ความหวานดังกล่าวเปรียบได้กับกลิ่นหอมของอะไร คำตอบแรก น้ำผึ้งเดือนห้า คำตอบที่สอง ดอกพยอม คำตอบที่สาม น้ำหอมราคาแพง อะไรคะ อ่า เก่งมากเลยนะคะ ครูแดงได้ยินเด็กๆพูดนะคะ ดอกพยอมค่ะ ข้อต่อไปนะคะ ข้อสาม คำพูดใดที่ไม่น่าชื่นชม คำพูดใดที่ไม่น่าชื่นชม คำตอบแรก คำพูดที่หยาบคาย คำตอบที่สอง คำพูดที่ดูถูกดูหมิ่นผู้อื่น อันที่สาม ไม่น่าชื่นชมทั้งสองข้อ อะไรคะ อ่า ไม่น่าชื่นชมทั้งสองข้อนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อสี่นะคะ ผู้ใดที่ไม่ชอบคำพูดในคำตอบข้อสาม ผู้ใดที่ไม่ชอบคำพูดในคำตอบข้อสาม คนรวย คนจน ทุกคน ข้อนี้ตอบทุกคนค่ะนะคะ เพราะว่าทุกคนไม่ชอบนะคะ ที่ใครพูดไม่เพราะนะคะ พูดจาหยาบคาย บ่งบอกมาถึงอะไรคะ ครอบครัวนะคะ เด็กๆก็ต้องทำไมคะ พูดจาให้ไพเราะด้วยแต่นะคะ ข้อห้า บอระเพ็ดมีรสอย่างไร บอระเพ็ดมีรสอย่างไร คำตอบแรกขม เค็ม เปรี้ยว ข้อนี้ตอบอะไรคะ อ่า ขมค่ะ เด็กๆเคยได้ไหม เคยได้ลิ้มรสไหมคะ อยากทดลองไหม เดี๋ยววันหลังครูแดงจะเอามาให้ลองบอระเพ็ดนะคะ มันเป็นไงคะ มันเป็นลำต้นใช่ไหม เถาเถาวัลย์ใช่ไหมคะ คล้ายๆเถาวัลย์นะคะ นิดเดียวพอ แตะๆคนละนิดนะคะ ดีไหมคะ <laughs> ต่อไปค่ะ ข้อหก บทสักวานี้ชี้ให้เห็นความสำคัญของสิ่งใด บทสักวานี้ชี้ให้เห็นความสำคัญของสิ่งใด หนึ่ง คำตอบแรก รสอาหาร คำพูดของคน กลิ่นหอมของดอกไม้ อะไรคะ คำพูดของคนนะคะ ข้อนี้เราก็เสร็จภาระงานหน้า สองร้อยห้าสิบห้า ของเราแล้วนะคะ เฉลยเป็นยังไงบ้างคะ ถูกไหมนะคะ ก็ถ้า ถ้าไม่ถูกก็แก้ไขให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็จำไว้ด้วยว่าแต่ละข้อนั้นตอบอะไรนะคะ คราวนี้เรามาทบทวนบทสักวาก่อนจะจบกันสักอีกครั้งหนึ่งนะคะ ต่อนะคะ เรามาทบทวนกันนะคะ บทสักวาบทนี้นะคะ ลองพร้อมกับครูแดงเลยนะคะ สักวาวานอื่นมีหมื่นแสน ไม่เหมือนแมนพจมานที่หวานหอม กลิ่นประเทียบเปรียบดวงพวงพยอม อาจจะน้อมจิตโน้มด้วยลมลม แม้ล้อลามยามหยาบไม่ปราบปลื้ม ดังดูดดื่มบรเพชรต้องเขตคม ผู้ดีไพ่ไม่ประกอบชอบอารมณ์ ใครฟังลมเมินหน้าละอาเอ่ย อ่า จบแล้วค่ะนะคะ เด็กๆครูแดงว่ามั่นใจนะคะว่าเด็กๆน่าจะท่องบทกลอนบทสักวานี้ได้นะคะ เด็กๆลองดูนะคะ ว่า บทสักวาหนึ่งนะคะ ก็มีคำคล้องจองให้เด็กๆได้ทำไม ได้เห็นว่ามันมีการสัมผัสกันนะคะ ของตัว บทกลอนแต่ละวรรคนะคะ เด็กๆเรียนคำคล้องจองไปแล้วนะคะ น่าจะจำได้ ครูแดงอาจจะมีคลิปทบทวนคำคล้องจองให้เด็กๆเพิ่มเติมนะคะ เพราะว่ามันจะยากสำหรับเด็กๆนิดนึงนะคะ วันนี้นะคะ ก็คุณครูก็ ขอจบฝาก บทสักวาไว้ให้เด็กท่องด้วยนะคะ แล้วไว้เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ดูแลสุขภาพของเด็กๆด้วยนะคะ ล้างมือบ่อยๆ ออกไปข้างนอกอย่าลืมนะคะ พกเจล หรือแอลกอฮอล์ไปด้วยนะคะ แต่ดีที่สุดเด็กๆอยู่บ้านนะคะ คอยดูคลิปที่ทางโรงเรียนส่งไปให้นะคะ แล้วก็ทำการบ้านส่งนะคะ เด็กๆไม่ต้องออกไปไหนเลยนะคะ วันนี้ ครูแดงไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย